ฉากรักของสัตว์ประเภทไหนที่ประทับใจ
เต่าเนี่ย
เออมัน make love กันยังไงเออมันเออ
เวลาผสมพันธุ์ไงยังไง มันเป็นกระดองแข็งๆทั้งหมด
ใช
ค่ะ
่
ถ้ามันขึ้นไปตัวผู้มันขึ้นไปขี่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะหรือถ้าปกติเออมันเลื่อนมันต้องตกซ้ายตกขวา
ลื่นตายเลย หัวเราะหัวเราะ จริงนะผมคิด
ใช่ไหมอ่า
ตามนี่ใช่เลย
บางคนก็เฮ้ยผมผมลองถามดูผมบอกเอ้ยมันตัวเมียมันก็ต้องนอนหงายขุดหลุมนอนหงายกระดองมันจะได้ลงไปอยู่ในเบ้า
มันลื่นมาก
ใช่ไหมแล้วตัวผู้ก็ประกบลงไปอย่างเงี้ย
เออจริงไม่แล้วมัน
ใช่ไหมอ้าวก็คนก็คิดกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมไม่ได้คิดแต่คิดตามคุณหมอแล้วเออมันน่าจะจริง
ใช่ไหมครับอ่า
แล้วแล้วความเป็นจริงเป็นไง
แต่ธรรมชาติมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ธรรมชาติเนี่ยมันทำให้ตัวผู้เนี่ยหน้าท้องกระดองมันเว้าเข้า ลองนึกถึงชามเลยครับ
เหรอ อ่า
เวลาฟางชามโคมเนี่ยซ้อนกันเนี่ยมันไม่คว่ำอ่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะหน้าท้องมันเว้ามันก็เหมือนเต่าขี่กันอ่ะ
อ๋อเต่าตัวผู้นี่หน้าท้องก็จะว่าอ๋อ
อ่า ได้นะ